แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดนาในนะครับหรือวัดนาในหลวงที่เห็นหลายๆ หลายๆคลิปหลายๆภาพที่ถ่ายภาพตรงซุ้มประตูแล้วมีพระอาทิตย์ ด้านหลังนะครับสวยๆนี่คืออยู่ตรงนี้เลยครับนี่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  อันนี้เลยจ้านี่แต่เวลาเขาถ่ายภาพนะครับคือเขาจะถ่ายจากด้านในออกมานะฮะต้องมาถ่ายแนะนำว่าจะต้องมาถ่ายตอนช่วง ตอนเช้าๆนะครับก็คือพระแบบว่าแสงแรกขึ้นมาจะสวยมาก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้ะ นี่นี่นี่แต่บอกเลยว่าก็สวยดีเดี๋ยวเราจะต้องคงจะต้องใช้ กล้องมุมสูงถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เจดีย์แต่ละยอดเขาอยู่บนยอดสูงๆเลยเราไม่สามารถถ่าย ถ่ายแบบว่าให้เห็นได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี้นี่ นี่ นี่นะจ๊ะนี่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 เป็นอย่างนี้เลย สวยไหมเอ่ยนี่ นะฮะและตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งยอดนะครับต้องต้องเดินไปดูด้านใน นะฮะ นี่เดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นะฮะ โอ้ย นี่ นี่ หัวเหอก็จะกระเจิง <laughs> ลมแรง มากเลย ดูนี่ นะฮะ นี่ การขึ้นมาตรงนี้ก็จะชันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ดูดูรถที่เขาวิ่ง เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่แต่มองจากมุมนี้ไปอะสวยมาก นะฮะ นี่เห็นไหม นี่คือจุดที่คนมาถ่ายภาพ เยอะๆเลยนะฮะ นี่ แล้วตรงนี้ก็คืออีกหนึ่ง เจดีย์ที่อยู่บนยอดยอดเขานะฮะ สวยมาก ฮะแล้วก็พื้นเป็นแบบว่า เป็นหินเรียงแบบนี้ก็ทำให้ฟีลเหมือนประมาณ แบบว่า ได้บรรยากาศเก่าๆดี
อุทยานธรรมเขานาในหลวงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่นี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยอีกที่หนึ่งเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นภาพในโซเชียลต่างๆมาบ้างแล้วนะครับ กับภาพซุ้มประตูเก้ายอดที่โดดเด่น และมีแสงยามเช้าสาดส่องลงมานะครับ และนอกจากซุ้มประตูเก้ายอดที่ทุกคนเห็นในโซเชียลแล้วนะครับ ที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงแห่งนี้ ยังมีเจดีย์ลอยฟ้าที่ทุกคนสามารถขึ้นไปไหว้ สักการะบูชาและถ่ายภาพด้านบนได้อีกด้วยนะครับ และจะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่กว้างมากๆเลยครับ เจดีย์ลอยฟ้าที่อยู่บนยอดเขาของที่นี่นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้ายอดนะครับ แต่ละเจดีย์จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน สามารถเดินขึ้นบันไดไปแต่ละเจดีย์ได้นะครับ แต่ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนิดนึงนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเหนื่อยเอาได้นะครับ หากใครที่กำลังแพลนหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ถ่ายภาพสวยๆ แนะนำที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงนี้เลยครับ เพราะว่าสวยจริงๆ แต่ต้องมาตอนเช้านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพแสงยามเช้า ที่ลอดผ่านซุ้มประตูของวัดเข้ามานะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แล้วในเมื่อถ้ามาแล้วต้องขึ้นไป ชมความสวยงามของเจดีย์ที่อยู่บนยอดเขาทั้งห้ายอดนะครับ บอกเลยว่าจะได้เห็นวิวที่สวยมากๆ แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว
แล้วนี่ก็เป็นความสวยงามของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชื่อ สำนักปฏิบัติธรรมเขานาในนะครับก็คือ เป็นเป็นที่เขามาถ่ายภาพเป็น reference แบบว่า ซุ้มประตูสวยๆแล้วก็มี แสงแดดสาดมาจากข้างหลังนะครับแสงแสงสีทองๆอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ อบอกเลยว่าถ้ามาจะต้องมาตอนช่วงเช้าๆเลยนะครับหรือไม่ก็มาตอนช่วงเย็นๆแสงจะสวยมากนะครับแล้วก็มาแล้วก็จะได้แบบว่า มามากราบไหว้ พระพุทธรูปแล้วก็ถ้ามีเวลาก็เดินขึ้นไปตามเจดีย์ต่างๆนะครับก็ถือว่า สวยเลยแต่ จะต้องออกกำลังกายขามานิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ละยอดเอแต่ละเจดีย์เจดีย์เนี่ยเขาจะอยู่บนยอดเขาต้องต้องเดินขึ้นบันไดพอสมควรนะครับ แล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ